สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ พบกับพี่นายอีกแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่นาจัดทำขึ้นเพื่อตอบคำถามของน้องๆนะคะ ที่ถามพี่นาเข้ามา พี่นาก็ยังไม่มีโอกาสได้ทำคลิปตอบเลยนะ สำหรับวันนี้ก็จะมาตอบน้องเนาะ น้องถามว่าทำไมแม่นกหงส์หยกไข่ออกมาแล้วนะ ไข่หลายฟองแล้วนะคะ อยู่ดีๆก็เขี่ยไข่ทิ้งหมดเลย เสียดายจัง ไม่รู้ว่าเป็นสาเหตุจากอะไรเนาะ ส่วนสาเหตุนะที่แม่นกเขาเขี่ยไข่ตัวเองทิ้งเนี่ย มีหลายสาเหตุมากๆเลยค่ะ เท่าที่พี่นาพบเจอนะคะ ก็พอจะบอกได้เป็นข้อๆดังนี้นะคะ โดยปกติแล้วนะคะ นกหงส์หยกเนี่ยเขาจะไข่ประมาณ สี่ ฟอง สูงสุดถึง สิบสอง ฟองนะคะ ต่อ หนึ่งครั้งที่เขาไข่นะคะ โดยจะไข่วันเว้นวันค่ะ มีกำหนดฟักเป็นตัวอยู่ที่ประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง วันค่ะ ส่วนสาเหตุที่เขี่ยไข่ทิ้งเนาะ หนึ่งเลยนะ ก็น่าจะมาจากแม่นกเขาเครียดค่ะ เครียดจากอะไรก็จากสิ่งรอบๆกรงของเขานะคะ อันตรายหลายๆอย่างที่ทำให้เขามีความรู้สึกว่ากลัวนะ อาจจะเป็นหนูนะคะ หนูตัวน้อยๆตัวใหญ่วิ่งไปวิ่งมานะคะ งู แมว น้องหมานะคะ คือเขาเดินไปเดินมาแถวๆนั้นนะคะ นกก็อาจจะกลัวแล้วก็ระแวงค่ะ หรืออาจจะเป็นตัวเรานี่แหละค่ะ ที่แบบว่าอยากรู้ว่าลูกนกออกออกจากไข่หรือยังนะ ก็ไปแอบมองไปแบบว่าส่องเขาตลอดเลยนะ เขาก็เกิดการรำคาญเนาะ เพราะว่าแม่นกแต่ละตัวเนี่ยมีอุปนิสัยใจคอไม่เหมือนกันนะ บางตัวก็ไม่เป็นอะไรเนาะ เราไปมองกี่ครั้งเขาก็ยังนั่งฟักไข่ได้ไม่มีความรู้สึกว่ารำคาญ แต่บางตัวเขาก็รำคาญเรานะคะ ประมาณว่าหงุดหงิดอะค่ะ แต่ว่าไม่ดูซะเลยก็ไม่ได้ เอาเป็นว่า นานๆจะดูสักครั้งหนึ่งนะคะ อย่าไปดูเขาบ่อยเนาะ เดี๋ยวเขารำคาญ แล้วก็ กรงที่สำหรับให้แม่นกฟักเนี่ยพยายามหาผ้าหรืออะไรอะมาบังๆตาให้เขาบ้าง ให้เขามีความรู้สึกว่าเขาปลอดภัยจากสิ่ง เอ่อ รอบๆกรงนะคะ อย่างที่พี่นาบอกแมวบ้างหนูบ้างงูบ้างอาจจะแบบเลื้อยผ่านเดินผ่านก็แก๊กก็แก๊กเขาก็ระแวงหรือว่ารำคาญเนาะ อีกปัญหาหนึ่งก็คือปัญหาใกล้ตัวนกเลยก็คือจากพ่อนกนั่นเองนะคะ เพราะว่าพ่อนกเนี่ยเขาก็จะวนเวียนอยู่กับแม่นกนั่นแหละค่ะ บางตัวเขาแบบว่าถึงขนาดแบบว่าจะมาผสมพันธุ์ซ้ำอะไรประมาณนี้ค่ะ มาวนเวียนทำให้แม่นกเนี่ยหงุดหงิดถึงขนาดต้องเขี่ยไข่ตัวเองทิ้งนะคะ ถ้าลักษณะที่แม่นกเขาฟักแล้วเนี่ยสำหรับตัวของพี่นาเองแล้วนะ พี่นาจะแยกแม่นกอยู่ต่างหากเลยค่ะ ปัญหาสุดท้ายเลยก็คือจากตัวของแม่นกเองเลยนะคะ แม่นกบางตัวนิสัยไม่ดีนะคะ บางทีไข่อย่างเดียวค่ะ เขาก็ไม่ฟักนะ เคยเจอนะคะ แบบนี้พี่นาก็เคยเจอไข่ทิ้งเรี่ยรูดเรี่ยราดนะ แล้วก็ไม่ยอมเข้ามาฟักเนาะ ถ้าพี่นาเสียดายไข่นะ พี่นาก็จะนำไข่ของแม่นกตัวนี้ไปฝากให้แม่นกตัวที่เขาขยันฟักช่วยฟักให้ค่ะ คือประมาณว่าไข่ไล่เลี่ยกันนะคะ ก็ฝากที่จะให้ฝากฟักได้เนาะจ้าปัญหาหลักๆเลยที่พี่นาพบเจอกับตัวเองเลยก็มีประมาณนี้ค่ะ ไม่มีนอกเหนือจากนี้แล้วนะคะ น้องๆก็ลองไปสังเกตดูนะว่าแม่นกของน้องๆเนี่ยมีพฤติกรรมแบบไหนกันแน่นะคะ จ้าก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับ อ่า เอฟ ซี พี่ๆน้องๆที่ยังให้ความสนใจในการเลี้ยงนกหงส์หยกนะคะ ค่ะ พี่นาก็ขอขอบคุณนะคะ พี่ๆน้องๆที่ยังทักถามเข้ามานะคะ ในทุกๆช่องทางนะ ไม่ว่าจะเป็นทางช่องทางของ YouTube นี้นะคะ หรือว่าในช่อง Facebook นะคะ หรืออ่าทาง ไลน์ นะคะ ที่เคยทิ้งไว้ให้ในช่องสีแดงก็สามารถโทรทักถามกันเข้ามาได้นะคะ พี่นายินดีตอบนะคะ สวัสดีค่ะ